สิบภาพวาดสุดหลอน ที่ดูแล้วต้องสงสัยว่าคนวาดเขาคิดอะไรอยู่ ก่อนรับชม กดไลค์ กดแชร์ แล้วไปเริ่มต้นความหลอนที่อันดับสิบก่อนเลยครับ อันดับที่สิบ สวนแห่งความสุขทางโลก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปด ภาพของจิตรกรท่านหนึ่งที่ชื่อว่าบอชได้สร้างสรรค์ภาพวาดที่ชื่อ สวรรค์จอมปลอม ที่มอบให้กับบาปแห่งราคะ ผลงานชิ้นนี้สร้างความกระอักกระอ่วน คลื่นไส้กับผู้ที่เห็นการเล่าเรื่องของภาพนี้ ไม่ว่าจะเป็นวิญญาณถูกปีศาจหัวนกกลืนเข้าไปทั้งตัว และถูกทิ้งลงในท่อระบายน้ำ หมูในผ้าคลุมหน้าแม่ชี คนถูกบังคับให้กินคังคก นอกจากเป็นจิตรกรวาดภาพนี้ขึ้นแล้ว บอชยังคงเป็นช่างฝีมืออีกด้วย เขาได้ติดตั้งภาพสยองนี้ให้อยู่บนประตูบานพับข้างๆกัน กับภาพที่กำลังเล่าเรื่องการสร้างโลกในวันที่สาม เหมือนต้องการสื่อนัยยะอะไรบางอย่าง อันดับที่เก้า แมงมุมแสยะยิ้ม แมงมุมสีดำ ขนปุกปุย มีตาเดียว มันกำลังแสยะยิ้มเจ้าเล่ห์และมองมาที่คุณ นี่เป็นรูปวาดของโอดิรอนเรดง เขาเป็นเด็กที่ดูเศร้า หงอยๆ และอ่อนแอ เมื่อมีคนถามว่าเขาชอบวาดรูปอะไร เขาตอบง่ายๆว่า สัตว์ประหลาดของฉัน รูปวาดหลายรูปของเขามีเอกลักษณ์ นั่นก็คือ ใบหน้าสัตว์ประหลาดจะมีลักษณะเหมือนกับมนุษย์ และมีตาเดียว เขาจะใช้สีดำแค่เพียงสีเดียว เขาอธิบายว่าทำไมถึงเลือกใช้สีดำ ทุกคนควรต้องยกย่องสีดำ เพราะไม่มีสีอะไรที่สามารถเอาชนะสีนี้ได้ มันเป็นสีที่ไม่สะดุดตาอะไร และมันเป็นตัวแทนที่ดีของจิตใจมากกว่าสีอื่นๆ ในจานสีหรือสีต่างๆจากแท่งปริซึมแล้วคุณล่ะครับ ชอบสีอะไรกัน อันดับที่แปด วิญญาณแห่งโคฮดะ โคเฮจิ คาซึชิกะ โฮคุไซ รัฐแคลิฟอร์เนีย พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ บางคนอาจจะรู้จักโฮคุไซ จากภาพวาดที่เป็นแรงบันดาลใจในหนังเรื่อง The Ring นอกจากภาพวิญญาณอันชั่วร้ายนั้นแล้ว ยังมีภาพพิมพ์แกะไม้ บรรยายถึงผีนักแสดงคาบุกิที่ชื่อโคเฮจิ ที่ถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยม และตายในหนองน้ำด้วยฝีมือของภรรยาของโคเฮจิ และคนรักใหม่ของเธอ ภาพได้สื่อว่าตัวเขาเองได้กลับมาแก้แค้นคนทั้งคู่ ที่แปลกก็คือเจ้าหน้าที่ในสมัยนั้นไม่ได้แบนผลงาน เพราะว่ามันน่ากลัว แต่คิดว่าเป็นการแสดงภาพที่ผิดศีลธรรมมากกว่า อันดับที่เจ็ด ภาพการฆาตกรรมที่โหดร้าย โยชิโทชิ ซึกิโอกะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบ ภาพการฆาตกรรมที่โหดร้ายนี้ โยชิโทชิ ทัสึกิโอกะ เป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่คนสุดท้ายแห่งการแกะสลักไม้ ได้วาดไว้โดยมีแรงบันดาลใจจากบทละครคาบุกิ ที่สร้างจากนวนิยายเรื่องหนึ่ง ภาพนี้เป็นภาพของไซซาบุโร่ที่ถูกปฏิเสธรักกำลังใช้ดาบซามูไรอันแหลมคม เฉือนโอฮากิ หญิงผู้เป็นที่รักของเขาที่ถูกมัดมือมัดเท้าและแขวนเธอไว้ให้ห้อยหัวลงมา เอกลักษณ์ของผลงานของทัตสึกิโอกะ แทบจะทุกรูปมักจะต้องมีเลือดและการตายอยู่แทบทุกรูป อันดับที่ หก ทีโอดอร์ เจริโค คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด เจริโค ศิลปินผู้คลั่งไคล้การผ่าตัดและความตาย เชื่อหรือไม่ว่าเขาซาดิสถึงขนาดที่เขาไม่ขอใช้ยาสลบในการผ่าตัดเนื้องอกที่กระดูกสันหลัง เพื่อเขาจะได้ดูมันได้จากการสะท้อนกระจกก่อนเขาจะเสียชีวิต สิ่งเหล่านี้ได้เตรียมไว้สำหรับงานศิลปะที่ชื่อ The Laugh of the Medusa ศิลปะชิ้นนี้เป็นภาพนิ่งที่น่าสยองจากชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์ที่เก็บไว้รอบๆห้องทำงานของเขา และศพของเขาที่ถูกวางไว้เหมือนหุ่น นอกจากเพื่อให้คนศึกษาแล้ว เขายังทำไว้เพื่อสะท้อนการเมืองอีกด้วย อันดับที่ ห้า The Dog ฟรานซิสโก โกยา หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม จิตรกรแห่งราชสำนักที่ชราและโดดเดี่ยว ฟรานซิสโก โกยา ขังตัวเองไว้ในบ้านไร่ เขาใช้เวลาอยู่ในนั้นคนเดียว ไม่พบเจอผู้คนสองสามปี เขาได้แต่วาดภาพบนผนังด้วยความสิ้นหวัง สิบปีผ่านไป เจ้าของใหม่ของบ้านไร่นั้นได้ย้ายจิตรกรรมฝาผนังของโกย่าลงบนผ้าใบ และเรียกภาพเหล่านี้ว่าเป็นคอลเลกชันภาพวาดสีดำ ในคอลเลกชันนี้มีแต่ภาพน่ากลัว มีเพียงรูปเจ้าหมาตัวนี้เท่านั้นที่ไม่ได้ดูน่ากลัว แต่มันดูหดหู่ สิ้นหวัง ในรูปไม่มีผี ไม่มีอะไรที่น่ากลัว มีเพียงแค่เนินเขาหรือคลื่น ท้องฟ้าอึมครึม และมีหัวเจ้าหมาหน้าเศร้าโผล่ขึ้นมาเท่านั้น แต่มันก็ทำให้รู้สึกถึงความสิ้นหวังของโกย่า คอลเลกชันนี้มีทั้งหมด สิบห้า ภาพ แต่มีเพียง สิบสี่ ภาพเท่านั้นที่รวบรวมมาได้ ภาพที่ สิบห้า ได้ถูกขุนนางจากซาลามันกายึดไป ทำให้ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามีอะไรอยู่ในภาพที่ สิบห้า นั้น อันดับที่ สี่ ฝันร้าย เฮนรี่ ฟูซิลี หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ผลงานชิ้นนี้เคยได้รับความนิยมมาก่อน จากการแสดงในนิทรรศการ Royal Academy ในลอนดอน และมีหลายๆคนพยายามเลียนแบบศิลปะชิ้นนี้ อย่างไรก็ตาม ไม่ได้มีคนชอบไปซะทั้งหมด เพราะมันเป็นสิ่งที่ขาดบทเรียนด้านศีลธรรมและการเสียดสี พฤติกรรมคน ภาพนี้เล่าเรื่องของชายคนหนึ่งที่หลงรักผู้หญิงที่มีคู่หมั้นอยู่แล้ว ด้านหลังของภาพอันมืดมิดนี้ มีภาพเหมือนของหญิงสาวพร้อมกับจดหมายรักที่ร้อนแรงกับหญิงสาวในภาพ และความโกรธแค้นหากใครมาร่วมรักกับเธอ ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า เฮนรี่ฟูเซลีเปรียบเขาเองเป็นปีศาจอินคูบัสล่าสวาท หรือม้าสีดำที่เห็นเหตุการณ์กันแน่ อันดับที่สาม อีแวนที่น่าสยดสยอง และอีแวนลูกชายของเขา ย้อนไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด อีแวนฆ่าลูกชายของเขาเอง ไม่มีใครรู้เหตุผลว่าทำไม บางคนบอกว่าอาจจะทะเลาะกัน หรือเป็นอุบัติเหตุ แต่บางคนก็บอกว่า อีแวนคนลูกมีอาการป่วยทางจิต อีลียาเรปิน ศิลปินผู้วาดภาพนี้ยังรู้สึกถึงความน่ากลัวบางอย่างที่ครอบงำเขาเมื่อเขาวาดเสร็จ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่สามก็สั่งห้ามเผยแพร่รูปนี้ต่อสาธารณชน เพราะล่ำลือกันว่ารูปนี้มีผีสิง แต่สามเดือนต่อมา รูปนี้ก็หลุดออกมาให้ประชาชนได้เห็น แล้วจู่ๆจิตรกรคนหนึ่งก็ได้ทำลายภาพนี้ด้วยการเอามีดกรีดที่หน้าของอีแวนคนลูก และกรีดร้องว่า คนตายมากพอแล้ว ทนไม่ไหวกับการนองเลือดแล้ว และเมื่อภัณฑารักษ์ของแกลเลอรี่นี้ได้ยินข่าวนี้ เขาก็กระโดดไปให้รถไฟทับตาย ต่อมาเรปินได้บูรณะภาพนี้ขึ้นมาอีก แต่ก็มีคนมาทำลายภาพนี้อีกครั้ง ชายคนหนึ่งใช้เสาเชือกกั้นมาทุบภาพอีแวนคนลูก จนภาพถูกทำลาย อันดับที่สอง สิ่งล่อใจของนักบุญแอนโทนี ซัลวาเตอร์ โรซา คริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ซัลวาทอร์ โรซา ศิลปินผู้หลงไหลในปีศาจ แม่มด ศิลปะชิ้นนี้ เขาจินตนาการถึงเซนต์แอนโทนีกับปีศาจจากนรกในทะเลทราย แม้ในภาพดูไม่ได้บรรยายอะไรมากนัก แต่ก็ถูกวิจารณ์ว่ามันมีความสยองและความเครียดที่สุด แม้แต่บอสและดาลี่ก็ไม่สามารถทำแนวนี้ออกมาได้ เขาได้ไอเดียจากสัตว์ร้ายในยุคกลาง หากมันเป็นหนังสยองขวัญก็ยังพอเข้าใจได้ ส่วนที่คนพูดว่าน่ากลัวที่สุดก็คือ สะดือของปีศาจ เพราะมันหมายถึงปีศาจตัวนี้มีแม่ เป็นการเปรียบถึงคนหรือครอบครัวที่ครอบงำด้วยสิ่งที่ชั่วร้าย ภาพหลอนอันดับที่หนึ่ง แซดเอิร์นกลืนกินลูกชายของเขา ปีเตอร์พอลลูเบน หนึ่งพันห ร้อยสามสิบหก ภาพเทพแซเทิร์น กำลังกัดกินลูกชายของเขา ปีเตอร์พอลรูเบน ว่าตามตำนานเทพเจ้ากรีกโบราณแซเทิร์น หรือเทพเจ้าดาวเสาร์ ต้องแย่งชิงบัลลังก์ของยูเรนัสบิดาของเขา เพื่อที่จะได้ตำแหน่งผู้ปกครองจักรวาล แล้วเขาก็เกิดกลัวขึ้นมาว่าลูกชายของเขาจะทำเช่นเดียวกัน เขาจึงกินพวกเขาตั้งแต่แรกเกิด ภาพวาดอันเป็นเอกลักษณ์ของรูเบน ไม่เพียงแต่พรรณนาถึงตำนานเท่านั้น แต่มันทำให้คนดูอย่างเรารู้สึกหมดหนทางทำอะไรไม่ได้นอกจากเฝ้าดูเด็กถูกกัดกินจนตาย และถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นดาวสามดวงที่ด้านบน มันเป็นภาพของดาวเสาร์ ประกบด้วยดวงจันทร์และดาวจูปิเตอร์ ทำให้ตะลึงกันไปเลยเพราะภาพนี้วาดขึ้นก่อนการประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์ได้ซะอีก และนี่ก็คือ สิบ อันดับภาพหลอนที่เอามาเล่าให้ฟัง บางภาพมีชื่อที่ชัดเจนถึงความหลอน แต่บางภาพชื่อก็ดูธรรมดา แต่สิ่งที่ปรากฏออกมาดันสยองมากกว่าที่เราจะจินตนาการได้ซะอีก แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดยังไงกับภาพพวกนี้กันบ้าง หรือถ้าใครเจอภาพวาดคล้ายๆแบบนี้ที่ไหน ก็แชร์ได้ในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะรออ่านนะครับ แล้วถ้าใครชื่นชอบเรื่องราวสุดหลอนที่ถูกจัดอันดับแบบนี้แล้วก็อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ